สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุซันและก็บุ๊ก ที่ว่าในเนื้อเรื่องวันพีชนี่สองตัวละครนี้จะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาก็ต้องขอเตือนไว้อีกเช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และการมโนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือไม่ว่า ระหว่างคุซันและก็บุ๊กนั้นก็จะมีเรื่องเล่าหลายอย่างที่คล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นความสูงหน้าตา ทรงผมหรือแม้กระทั่งพลังที่ใช้ เพราะว่าก็จะสังเกตเห็นได้นะว่า ในตอนที่บุ๊กนั้นยังมีชีวิตแล้วก็คุซันในวัยหนุ่ม เราก็จะเห็นได้นะว่าสองคนนี้นั้นก็จะมีความเหมือนกันเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้นทั้งบุ๊กแล้วก็คุซันนั้นก็ใช้พลังน้ำแข็งในการต่อสู้ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ในเนื้อเรื่องวันพีซนั้นก็มีรูปในวัยเด็ก ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะมีชีวิตวัยเด็กที่ต่างกัน แต่ว่ารูปในวัยเด็กของคุซันและก็บุ๊กพวกเขาทั้งคู่นั้นก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกันเป็นอย่างมาก มันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าสองตัวละครนี้จะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ ซึ่งความเกี่ยวข้องแรกที่น่าสนใจนั้นคือ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับพ่อลูก เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูของอายุคุซันและก็บุ๊กในตอนนี้ มันก็จะมีความเป็นไปได้นะว่าพวกเขาทั้งสองคนอาจจะเป็นพ่อลูกกัน เพราะว่าบุ๊กในปัจจุบันนั้นก็มีอายุ เก้าสิบ ปี ส่วนคุซันในตอนนี้เนี่ยก็มีอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าตัวละครสองตัวนี้จะเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า ซึ่งตัวละครของบุ๊กนั้นก็ได้เข้ากลุ่มโจรสลัดลุมบ้าเมื่อ ห้าสิบสอง ปีก่อน โดยในตอนนั้นบุ๊กนั้นก็มีอายุ สามสิบแปด ปี และด้วยความที่ว่าคุซันนั้นมีอายุ สี่สิบเก้า ปี นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุซันนั้นเป็นลูกของบุ๊กนะฮะ บุ๊กนั้นก็ต้องมีลูกในตอนที่เขาเป็นโจรสลัดมาแล้ว สาม ปี มันถึงจะมีความเป็นไปได้นะว่าคุซันนั้นอาจจะเป็นลูกของบุ๊ก และหลังจากนั้นก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าบุ๊กนั้นก็ได้เสียชีวิต และเขานั้นก็ได้กลับมาในร่างโครงกระดูก มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนน่าอาจจะจำบุ๊กไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็คิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันน่าจะเป็นไปได้ยากมากนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่าบุ๊กนั้นมีลูก เขานั้นก็น่าจะมีความผูกพันแล้วก็อยากไปหาลูกบ้าง แต่ว่าในเนื้อเรื่องวันพีชคนที่บุ๊กนั้นอยากกลับไปหามากที่สุดเนี่ย นั่นก็คือลาบูนที่เขานั้นเคยสัญญาไว้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ว่าบุ๊กน่าจะเป็นพ่อของคุซานเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันน่าจะเป็นไปได้ยากมาก แต่ว่าการที่สองคนนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่คล้ายกันมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ และมันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับบุ๊กในตอนที่ยังมีชีวิต นั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าก่อนที่เขานั้นจะมาเป็นโจรสลัด ดูเหมือนว่าเพลงดาบที่บุ๊กนั้นใช้ก็จะเป็นเพลงดาบขององครักษ์ที่อาณาจักรไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวพวกนี้บุ๊กนั้นก็ได้เกริ่นมาแค่นิดเดียวเท่านั้น ส่วนตัวของคุซันเรื่องราวในอดีตของเขานั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา และแถมในตอนปัจจุบันนี้คุซันนั้นก็ได้ไปอยู่กับหนวดดำอีกด้วย มันก็เลยทำให้น่าสนใจขึ้นมานะว่าตัวละครของคุซันแท้จริงแล้วเขาเป็นใครและเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ส่วนเรื่องราวของบุ๊กที่อยู่ในกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา โดยกลุ่มหมวกฟางแต่ละคนในตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดเผยเรื่องราวนะฮะว่าความจริงแล้วแต่ละคนเป็นใครแล้วก็มาจากไหน และพวกเขาแต่ละคนนั้นมีปมอะไรในอดีตกันบ้าง ซึ่งในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของซันจิ เพราะฉะนั้นในเนื้อเรื่องในอนาคตเรื่องราวของบุ๊กมันก็น่าจะได้มีการเปิดเผยออกมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวละครของคุซันที่มีความคล้ายบุ๊กเป็นอย่างมาก มันก็เลยน่าสนใจนะว่าสองตัวละครตัวนี้จะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ อย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่มาจากตระกูลเดียวกันอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาจากอาณาจักรเดียวกัน ที่เป็นอาณาจักรที่บุ๊กนั้นเคยอยู่ก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ เพราะว่ายังไงซะการที่ตัวละครสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันขนาดนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่ความบังเอิญหรือว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของอาจารย์โอดะก็เป็นได้ และก็อาณาจักรหรือว่าสถานที่ที่พวกนั้นเคยอยู่ก่อนหน้านี้ มันก็น่าจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในอนาคต ซึ่งในเนื้อเรื่องในอนาคตหลังจากนี้ก็จะมีไม่กี่เกาะที่พวกลูฟี่นั้นจะได้เดินทางไป โดยก็จะมีราฟเทลเอลบาฟ และก็ไม่แน่นะว่าเกาะโลสตาร์ลูฟี่นั้นจะได้ไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของบุ๊กมันก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครฮะ นั่นก็คือคูซานแท้ที่จะเป็นการเดินทางไปยังเกาะต่างๆ เพื่อบอกเล่าอดีตของบุ๊กเหมือนกับคนอื่นๆนั่นเอง โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นการมาพูดคุยกันนะว่าตัวละครของบุ๊กแล้วก็คูซัน พวกเขาทั้งสองคนนั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ